ครับ ผมขอพูดในเสียงที่ได้ยินนะฮะ เคยมีนายทหารนะฮะ ก่อนที่ผมจะได้ยินเนี่ย เคยมีนายทหารที่เคยจีบผมเนี่ย และเคยมาบ้านผมนะ เคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านสวรรคต ระดับบนนั้นจะมีการวางระบบใหม่นะ จะมีการวางระบบใหม่ จนกว่าจะแล้วเสร็จ และเปิดให้ประชาชนคนไทยรู้ว่าในหลวงท่านพระองค์ท่านสวรรคต ณ ขณะนั้นแกมาประชุมที่สโมสรทหารบกนะ แกมาประชุมที่สโมสรทหารบกนะ แล้วก็นัดผมเนี่ยเข้าไปนะ นัดผมเข้าไปที่โรงแรมปดิพัทธ์นะ โรงแรมปดิพัทธ์สะพานควายนะ หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าประชุมเสร็จแล้วหรือยังนะ คือแกเล่าให้ผมฟังนะ หลังจากที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย คล้ายกับอารมณ์แกคล้ายโดนอะไรบางอย่างนะ คล้ายกับว่าตัวแกเนี่ยคล้ายกับโดนอะไรบางอย่างนะ ที่ควบคุมปมและอารมณ์ของแกนะ จนแกต้องจับปืนเนี่ยออกมานะ จนแกนี่ต้องจับปืน.22 นี่ออกมานะ คล้ายจะโดนระบบอะไรบางตัวหนึ่งนะ แล้วก็ได้ยินแกคุยเรื่องการโยกย้ายเหล่าทัพนะ เรื่องการโยกย้ายเหล่าทัพเนี่ยให้อยู่แต่ละจุดนะฮะ โดยมีการย้ายคนของแกเนี่ย โดยมีการย้ายคนของแกเนี่ยไปไหนไม่แน่ใจนะ หลังจากนั้นมี อันนี้คือฟังที่ได้ยินนะฮะ หลังจากนั้นก็แกก็เปิดใน YouTube ให้ดูนะฮะ แกก็เปิดใน YouTube ให้ผมดูนะฮะ เรื่องการมอบธงชัยเฉลิมพลนะ เรื่องการมอบธงชัยเฉลิมพลต่างๆนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย แกก็เล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่เรื่องระดับบนเนี่ยจะไม่มีใครค่อยกล้าลงใน YouTube นะฮะ เพราะว่ามันมีพวกดูนะฮะ เพราะว่ามันมีพวกดูใน YouTube นะฮะ เดี๋ยวจะโดนพวกระดับบนเนี่ยเล่นให้นะ นี่คือคำที่แกพูดบอกผมนะฮะ ก่อนที่ผมนั้นจะได้ยินเสียงนะ เรื่องนี้นะฮะ แล้วก็มีการปั่นเปิดเอาข้อมูลแกนะฮะ มีการปั่นเปิดเอาข้อมูลแกนะฮะ แล้วก็มีเสียงปั่นว่าแกนั้นเป็นโรคเอดส์นะฮะ มีเสียงปั่นว่าแกนั้นเป็นโรคเอดส์นะฮะ ต่างๆนะ ใส่ความขยะแขยงในตัวแก คล้ายจะแบบว่าเหมือนให้ผมกับแกเนี่ยตัดขาดกันนะ ก็แปลกนะ ส่วนแกนั้นจะเป็นโรคเอดส์หรือไม่เป็นนั้นมันไม่ซีเรียสครับนะ เพราะว่าการรู้จักกันมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเป็นโรคเอดส์